بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับโดยเฉพาะแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญามาอะห์คนสองโลกทุกทุกท่านเลยนะครับ พี่น้องครับเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้เราได้ร่วมกับชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดเลยนะครับพี่น้อง นะครับให้มากที่สุดเลยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับเนี่ยมัดบารักัตและที่สำคัญจากการที่เพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญามาอะห์คนสองโลกของเรานั้นได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ได้หายไปจากหน้าเพจนะครับเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนพี่น้อง พี่น้องการหายไปไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่เราโดนแฮ็กพี่น้อง เราโดนแฮ็กจากต่างประเทศนะครับการแฮ็กก็คือหนึ่งห้าหนึ่งของเราเนี่ยนะครับมีมีผู้ติดตามประมาณ สามแสน คนนะครับแล้วมีมีผู้ที่ถูกใจประมาณ หนึ่งแสน คนเพราะฉะนั้นการที่เขามาแฮ็กเนี่ยได้เหตุผล สองสาม ประการ นะครับอย่างแรกเลย นะครับต้องการที่จะแย่งสมาชิกของเราไปโดยเขาไม่ต้องลงทุนอะไรเพราะกว่าที่หนึ่งห้าหนึ่งของเรากว่าที่บังคอลิสของเราจะสามารถทำให้เรามีสมาชิกได้เนี่ยเราใช้เวลาหลายปีพี่น้อง นะครับทำอย่างต่อเนื่องแล้วเขามาแฮ็กนี่ก็คือเรียกว่ามากวาดสมาชิกของเราไปแล้วเขาคิดว่าจะได้สมาชิกของเรานั้นไปเป็นสมาชิกของเขาแต่ไม่เป็นเช่นนั้นแหละครับเพราะเราเป็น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 เพจศาสนาของเขาเป็นเพจภาพยนตร์อะไรต่ออะไร นะครับนี่เป็นที่หนึ่งเป็นที่สองเขาอาจจะมองว่าเพจของเรานั้นต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออิสลามพูดความจริงก็อาจจะทำให้กลุ่มไซออนิสต์หรือคนที่ไม่พอใจนั้นพยายามที่จะแฮกก็โดนกันเยอะครับแต่วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ต้องชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาที่ทีมงานของเราโดยเฉพาะบังคอบังคอลิสเนี่ยได้พยายามติดต่อไปทาง Facebook ทางอะไรจนในที่สุดนะครับย้อนกลับไปประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงเราได้กลับมาแล้วเราได้กลับมาหลังจากที่เราได้หายไปเกือบเดือนเต็มๆและเรากลับมาในจังหวะที่เหมาะที่สุดเลยวันนั้นข่าวดีที่ผมกลับมาข่าวดีด้วยข่าวด่วนด้วย นะครับวันนี้จึงจะมาเริ่มต้น นี่ผมกำลังนั่งอยู่ที่ โรงแรม ซี เอส ที่ปัตตานีผมลงพื้นที่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่บ้านมูโนะตลาดมูโนะนะครับแล้วก็จะไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะเอาเสื้อผ้าไปแจกเอาเงินเอาไปปลูกบ้านไปอะไรมามอบบ้านเมื่อวานอยู่สตูล นะครับทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้คือภารกิจที่เราทำกันมาโดยตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยพี่น้องต้องติดตามเลยและพี่น้องต้องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วแสดงความคิดเห็นนิดหนึ่งความคิดเห็นแรกพี่น้องดีใจใช่ไหมครับนะครับถ้าพี่น้องดีใจอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอดูอากันมา อย่างที่สองพี่น้อง มันมีความมันมีความสำคัญในช่วงนี้มากอยู่ สองสาม เรื่องเรื่องแรกเลยคือการจากไปของท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อับดุลอาซิซพิทักษ์คุมพลนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่ได้คุยกันเลยเรื่องนี้ นะครับเราจะมาคุยกันต่อว่าแล้วหลังจากการจากไปของท่านจุฬาแล้วเนี่ยจากนี้ไปใคร ครับใครที่จะขึ้นมาเป็นจุฬาราชมนตรี นะครับใครเป็นแคนดิเดตบ้างใครที่จะเหมาะสมบ้างนะครับที่จะเป็นจุฬาราชมนตรีซึ่งพี่น้องอาจจะคอมเมนต์กันมาและระบุชื่อคนก็ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับเพราะผมจะทำเป็นสกู๊ปยาวเลยเรื่องนี้เรื่องที่สองเดือนหน้านะครับเดือนหน้าจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักร นะครับเราก็จะมาคุยกันว่าไอ้กรรมการจังหวัดมันมีความสำคัญอย่างไรทำไมต้องแข่งขันกันเหลือเกินแล้ววันนี้มีการเมืองแทรกมากน้อยแค่ไหนนี่คือเรื่องที่สอง เรื่องที่สามที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสถานการณ์มิติต่างๆที่เกี่ยวกับปาเลสไตน์ นะครับเมื่อวานนี้ผมไปพูดที่สตูลนะครับที่มัสยิดแห่งหนึ่งโอ้โหพี่น้องคนมาฟัง สองสามร้อยคนแป๊บเดียวมาเดี๋ยวนัดหมายเลยนะครับดังนั้นผมก็จะมาวิเคราะห์ในมิติอื่นๆที่ที่สื่อ นะครับที่สื่อสากลทั่วไปสื่อฟรีทีวีทั่วไปวิเคราะห์ไปไม่ถึงเพราะอะไรครับเพราะเราก็จะพูดถึงในมิติของประวัติศาสตร์มิติของศาสนามิติของเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็มิติถึงมนุษยธรรมและมิติอื่นๆ พี่น้องครับทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้คือเราจะพบกันต่อเนื่องหลังจากที่เราหายกันไป นะครับเดี๋ยวตอนเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับพรุ่งนี้แล้วผมจะเริ่มจากเรื่องท่านจุฬาราชมนตรีจะเริ่มจากเรื่องปาเลสไตน์แล้วก็ไปปิดท้ายที่นะครับเรื่องของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแล้วจากนั้นเราจะมาเข้าดาวนับถอยหลังนะฮะงานสายทานในสารทานสู่เด็กกำพร้าครั้งที่สิบหกของบ้านอังกาซาซึ่งผมรับผิดชอบอยู่นะครับเราก็จะมาเข้าดาวเชิญชวนพี่น้องนะครับผมนี่ตกใจมากเลยนะครับกับการที่เพจของเราหายไปหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์นะครับขอดูอาตลอดในที่สุดอัลลอฮ์เมตตานะครับเพราะเราเนี่ยได้สื่อสารระหว่างผมกับพี่น้องนะครับอยู่กันทั่วประเทศอยู่กันทั่วโลกนะครับเราสื่อสารกันสื่อสารกันเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้นะครับเรานั้นเป็น เป็นเป็นศูนย์รวมในการสานต่อถึงพี่น้องนะครับทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นสำหรับวันนี้พี่น้องครับหัวข้อคลังปัญญาชวนคิดคลิปสั้น คลิปสั้นที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อเช้าว่าทำไมเขาถึงเกลียดอิสลามนะครับผู้คนเข้ามาเยอะแสดงความดีใจแต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ผมลืมพูดไป นะฮะการเกลียดอิสลามเนี่ยอาจจะมีอคติอาจจะมี ความไม่ดีอะไรอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไปก็คือพฤติกรรมผมไปเห็นคุณสรัญญาน้องยูที่เชียงใหม่เขียนมาว่านะการปฏิบัติตนของมุสลิมที่ไม่ดีก็ทำให้คนนั้นเกลียดอิสลามอันนี้ผมลืมพูด ว่าโดยความเป็นจริงแล้วพฤติกรรมเลวๆพฤติกรรมที่ไม่ดีพฤติกรรมที่เอาเปรียบพฤติกรรมที่ไม่ได้อยู่ในหลักการของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมนั้น นะครับนั่นแหละครับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเขาเกลียดอิสลามเช่นการตั้งกลุ่ม ไอ เอส ขึ้นมาแล้วฆ่าคนนั้นคนนี้นะครับเช่นพฤติกรรมของเราแสดงตัวเป็นมุสลิมคุมฮิญาบชื่อนั้นชื่อนี้แต่ไม่ได้เอาหลักการอิสลามมาใช้ในการดำเนินชีวิตไปกินเหล้าเมายาไปคดโกงคนอื่นไปเอาเปรียบไปซอเลมสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้คนเขาเกลียดอิสลามนะครับเขานะฮะเขาไม่ได้เข้ามามาพิจารณาอิสลามเนี่ยจากคัมภีร์อัลกุรอานหรือหะดีษเพราะเขาไม่รู้จักแต่เขาพิจารณาจากพฤติกรรมของพวกเราเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ผมพูดภาพรวมนะครับสำคัญที่สุดคือตำแหน่งจุฬาราชมนตรีนะฮะเป็นผู้นำสูงสุดในประเทศไทยและเป็นตำแหน่งที่มีกฎหมายรองรับนะครับมีกฎหมายรองรับและเรามีตำแหน่งจุฬาราชมนตรีมาหลายร้อยปีตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรม ในสมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงทุกวันนี้นะครับมีใครบ้างกี่คนนะในรุ่นในในในส่วนของ ครอบบรรพบุรุษของท่านเชคอะห์มัดในสายชีอะห์จนมาถึงในปัจจุบันสายซุนนีมีกี่คนมีความสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดซึ่งณวันนี้การเมืองแทรกเหลือเกินการเมืองเข้ามาครอบงำเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะทางพื้นที่ภาคใต้นะครับและที่สำคัญที่สุดมากกว่าสองเรื่องนี้ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องในฉนวนกาซาซึ่งวันนี้ตายไปแล้วครับพี่น้องหมื่นกว่าคนหมื่นกว่าคนในระยะเวลาแค่สิบกว่าวันอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอชุกรต่ออัลเลาะห์ตาพี่น้องขอชุกรพี่น้องคอมเมนต์ดีใจกันเข้ามาอัลฮัมดุลิลละห์ดีใจกันเข้ามาที่ผมที่เพจอาจารย์บ๊อบบี้หรือใครก็ตามทีได้กลับมาอยู่กับพี่น้องอีกแล้วเราจะอยู่กันตลอดไป นะฮะจนกว่าเราจะจากกันไปเท่านั้นเองนะครับนี่นี่คือสิ่งที่ต้องชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับแล้วก็จากนั้นพี่น้องอยากจะฟังเรื่องไหนก่อน สามสี่ เรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาอยากให้พี่น้องได้คอมเมนต์จะได้รู้ว่ายังมีคนติดตามเราอยู่ยังมีคนเสียใจจากการที่เราได้ได้หายไปเกือบเดือนนะครับและก็จะมีคนดีใจที่เราได้กลับมาอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีอีกนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปมูโนะผมได้รับบริจาคจากพี่น้องจากกรรมการจังหวัดมาล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็จะไปดำเนินการโครงการที่มูโนะพี่น้องก็จะรู้ว่าเงินล้านกว่าบาทเฉพาะมูโนะนี้เราจะไปจัดสรรกันอย่างไรนะครับส่วนการไปสร้างบ้านไปมอบบ้านก็เดี๋ยวจะเอาภาพเก่าๆจากเมื่อวันซืนเมื่อวันที่สตูลมาให้พี่น้องได้รับชมรับทราบนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมหาศาลขอสุญูด สุญูดชุกรที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้ผมได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงเวลานี้ต้องในข่าวด่วนนี้ต้องขอจากลาพี่น้องด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์